สวัสดีค่ะพบกับเกดเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เกดพาทุกท่านมาชมรถเก๋งใหญ่สไตล์ผู้บริหารมีทั้ง 2 แบรนด์เลยนะคะ มาให้ชมกัน วันนี้มาพบกับเจ้า Toyota Camry กับ Honda Accord กันนะคะ ทั้ง 2 คันนี้ราคาเพิ่งจะปรับด้วย ราคาพิเศษพิเศษแล้วเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ทั้ง 2 คันเลยนะคะ ใครที่มองหารถเก๋งขนาดใหญ่อยู่ เกดบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะสภาพของตัวรถน้องๆป้ายแดงเลย คุ้มแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกจะเป็น Toyota Camry นะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น 2.0G นะคะ เป็นรถปี 2019 แล้วราคาพิเศษเพิ่งจะปรับลงด้วยนะคะ จากราคาเดิม 729,000 นะคะ วันนี้ลูกค้าได้ราคาพิเศษดีมาก 699,000 บาทเท่านั้น เลขไมล์การใช้งานแค่130,000เท่านั้น เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ สวยคุ้มเดิมแน่นอนเข้าศูนย์ตลอดนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้ สามารถเอาเลขทะเบียนนี้ไปเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้เลยว่ามีการปรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะ คันนี้สภาพสวยๆกริบๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเก็บพาชมนะคะ สภาพของตัวรถนะคะ ว่ารถคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน มาดูด้านในของตัวรถนะคะ คันนี้พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มาได้ push start มานะคะ ออปชันด้านในนี้เยอะมากเลยนะคะ แล้วเป็นรถที่น่าขับมากๆเลยนะคะ จอ touch screen มาให้พร้อมแล้วก็ได้แอร์ออโต้นะคะ คอนโซลด้านกลางนี้กว้างขวางมาก ระบบเบรกเป็นแบบไฟฟ้ามาแล้วนะคะ แล้วยิ่งเป็นเบาะนะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งแล้วด้วยนะคะ คือคุ้มมากแล้วอยากขับเลยคันนี้นะคะ เป็นรถที่พรีเมียมสุดๆเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากมาชมรถตัวจริงก็สามารถมาชมรถได้นะคะ คันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 มีรถพร้อมขายพร้อมให้ลูกค้าขับกลับบ้านได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังของตัวรถนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดเลย เป็น Toyota Camry ที่น่าขับมาก เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ขับดีมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนไฟนะคะ ไฟเป็น LED มาแบบนี้ โลโก้ Camry ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย ใครอยากได้รถคันนี้นะคะ แค่โทรหาเกตที่เบอร์ 0834300683 นะคะ โทรหาเกตได้เลยมาชมรถตัวจริงได้ กระจกรถเนี่ยกระจกเดิมๆ มีสติกเกอร์ของ Toyota อยู่ทุกบานเลยนะคะ รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน เพราะถ้าเกิดว่ารถมีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลย กระจกตรงนี้ต้องเปลี่ยนแล้วแน่นอนนะคะ มันจะมีแรงอัดเข้ามาตรงนี้ คือนี่เป็นโครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะคะ เกดให้ดูตรงแผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ ชุดลำโพงที่วางแก้วมาให้พร้อมเลยซอกหน้าตรงนี้น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนซีลยางตรงนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการขาดใดๆเลยนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานคือคุ้มมาก คันนี้นะคะ 699,000 บาทเท่านั้นแผ่นเพจนะคะมอกยังอยู่ครบๆแบบนี้เลย อยากให้ทุกท่านนะคะมาชมรถตัวจริงมากๆ เพราะว่ารถตัวจริงสวยมากเลยนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมๆแบบนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะคันนี้นะคะก็ผ่อนตกที่ประมาณอยากฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนตกที่ประมาณสัก 16,000นะคะคันนี้เลยน่าสนใจนะคะ ใครที่อยากได้รถเก๋งใหญ่ไปใช้งานคันนี้คุ้มค่า คุ้มค่าสุดๆเลยพรีเมียมมากๆเลยนะคะ คอนโซลกลางตรงนี้จริงๆอ่ะ มันสามารถ ยื่นมือเข้าไปหยิบของด้านห้องเก็บสัมภาระได้นะ คือสะดวกมากเลยนะคะพรีเมียมมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นที่พักแขนวางแก้วได้ 2 จุดเลยนะคะ เบาะหนังสีดำนี่ดูแลความสะอาดได้ดีเยี่ยมมากเลย ด้านในนะคะ กว้างขวางมาก ใครที่สนใจแคมรี่นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่ ราคาแค่ 699,000 นะคะได้รถโครงสร้างเดิมๆ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆ ลูกค้ามั่นใจได้เลย Toyota Camry นะคะ 2.0G คันนี้รุ่น New แล้ว ราคา 699,000 รถปี 2019 เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 130,000 เท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้ ใครที่เป็นสาวก Honda Accord ก็ไม่ควรพลาดเลย เขาอยู่ในคลาสเดียวกันนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารอีกคันหนึ่ง Accord 2.0 นะคะ เป็นรุ่น EL ราคาดีมาก 639,000 บาทนะคะ เป็นรถปี 2018 เลขไมล์การใช้งานแค่ 100,000กับ 9,000 เท่านั้นนะคะ สภาพของตัวรถดูแลมาอย่างดีเลย เช็คศูนย์ตลอด ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ คันนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่พรีเมียมอีกคันหนึ่งนะคะ โครงสร้างเดิมๆที่ลูกค้าได้ไปนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย รถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ได้รับรถสภาพเดิมๆแบบนี้ไปใช้งานแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหน้าของตัวรถ คือไฟสวยมากนี่นะคะ สวยๆใสๆไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมโลโก้ฮอนด้ายังอยู่ครบๆมาแบบนี้เลย ให้ดูโครงสร้างชัดๆเลยนะคะ ไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ตรงกระโปรงหน้ารถเป็นสีขาวมุก แล้วก็ไม่มีร่องรอยบุ๋มๆใด ๆนะคะ สีสวยมากจริงๆนะคะ ยิ่งมาดูรถตัวจริงนะคะ จะได้ดูเลยว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมๆรถสวยแท้เดิมแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ 639,000 คุ้มมาก ผ่อนประมาณสัก 12,000 บาทนะคะ คันแคมรี่ก็เหมือนกันเกอาจจะแจ้งราคาผ่อนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000นะ ใครสนใจนะคะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000สนใจทักมาหาเกได้เลย มาดูด้านในของตัวรถนะคะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction มา ออปชั่นต่างๆ ให้มาจัดเต็มแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ลูกเล่นของเขาคือเยอะมาก ใครที่เป็นสาวก Accord นี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ด้านในของตัวรถพรีเมียม แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเช่นกันนะคะ คอนโซลด้านกลางก็กว้างขวาง ใครสนใจอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ มาหาเกได้เลยนะ ที่เพชรยนต์นะคะ รถจอดอยู่ที่สาขา 2 นี่เลย ให้ดูโครงสร้างกว้างขวางเหมือนกันนะคะ เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ พรีเมียมแบบนี้เลย มาดูตรงคอนโซลกลางค่ะ เหมือนกันเลย มีที่หยิบของตรงห้องสัมภาระได้นะคะ เหมือนกันกับแคมรี่เมื่อกี้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่พักแขนแล้วก็วางแก้วน้ำได้ นี่นะคะ ความเหมือนของเขา เขาจัดมาแบบจัดเต็มเลย ออปชั่นต่างๆ มีคล้ายกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้สวยมากเลย Accord คันนี้ 2.0 EL นะคะ นี่นะคะมาดูด้านหลัง ได้เซ็นเซอร์หลังมา 2 จุดนะคะ แล้วก็ส่วน Camry เขาได้เซ็นเซอร์หลังมา 4 จุด แต่แล้วแต่ใครชอบนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารทั้งสองคันนี้ยังว่างอยู่ สนใจมาชมรถตัวจริงได้ รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขา 2 ได้รถสภาพโครงสร้างเดิมๆ แบบนี้ไปใช้งานถือว่าคุ้มมากเลยรถสไตล์ผู้บริหารนะคะ มาดูด้านนี้กันดีกว่า คอนโซลหน้านะคะ กว้างขวางแล้วก็สะอาดสะอ้าน ดูแลมาอย่างดีเลขไมล์แค่ 100,000เท่านั้นนะคะ ตรงนี้นะซอกเสาบีน็อตเดิมๆแผ่นเพจยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ รถสไตล์ผู้บริหารทั้งสองคันนี้ ราคาดีๆ แบบนี้จัดไฟแนนซ์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ ทั้ง 2 คันเลย เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกรถโดยไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ รถมือสองที่นี่คัดแต่รถเกรด A มาให้ลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรามีwarranty ให้อีก 30 วัน แล้วซื้อรถกับเก๋นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้ แถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ด้วย พี่ซื้อแคมรี่ไปนะคะ พี่เข้าศูนย์โตโยต้าได้เลย แล้วพี่ซื้อ Honda Accord ไป พี่ก็เข้าศูนย์ Honda ได้เลยนะคะ เก๋แถมให้ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ 1 ปีนะคะ วันรับรถมีน้ำมันให้ด้วย สนใจรถนะคะ ทั้งสองคันนี้โทรหาเกตที่เบอร์ 0834300683 ได้เลยนะคะ ได้รถสภาพโครงสร้างเดิมๆ เกรด A แบบนี้ไปใช้งานแน่นอน คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะคะ สนใจรีบทักรีบโทรหาเกดได้เลยนะคะ ทั้งสองคันนี้ยังว่างอยู่ มาหาเกดได้ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทย 95 หรือว่ามาที่สำนักงานใหญ่ได้เลยนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก1คือมาดูรถได้แล้วก็ทดลองขับฟรีได้ด้วย แล้วมีเจ้าหน้าที่นั่งประจำอยู่นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นั่งประจำอยู่สามารถมาจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เครดิตดีนะ มีลูกค้าฟาสรับรถกลับบ้านภายในวันด้วย ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์คุ้มมากเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจตัวรถนะคะ รีบโทรหาเก๋ได้เลย เอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ ใครสนใจรถอยากจะดูคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ